สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะแพ็คพัสดุนะคะคือ คลิปมันมีปัญหานิดนึงนะคือเลย ให้ดูไม่ได้เนาะคือคลิปมันมีปัญหานิดนึงนะคะมันลงไม่ได้เนาะ คือมันถ่ายใหม่ไม่ได้เพราะแพ็คไปแล้วนะคะ คนแรกนะคะเป็นของคุณพันนีนะคะตัวนี้จะเป็นเลขแท็กนะ ต่อมานะคะเป็นของคุณ นี่นะคะ ก็ นี่นะคะตามนี้แล้วกันอ่านไม่ออกนะ ตรงนี้จะเป็นเลขแท็กนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณเข็มจีรานะ <laughs> มันติดอะ ต่อมานะคะเป็นของคุณ ทินดานะคะ นี่นะ แล้วก็ จะเป็นของคุณรัศมีนะคะ เป็นของคุณจิรพัฒน์นะคะ นี่นะ อภิยานะคะอธิยา หรือเปล่า สับวรสนะคะ ศิริยาพรนะคะ แล้วก็ จะเป็นของคุณ สุมาลินนะคะ สรายุทธ แล้วก็ มนทิยานะคะ นี่นะแล้วก็ จะเป็น โอ้หนักปทุมรัตน์นะคะ จิรวัฒน์ แล้วก็ของคุณสุปานีนะคะ นิธิดานะคะ นี่นะ ของคุณ พรพนานะคะ แล้วก็เป็นของคุณกฤษดานะคะ นี่นะ เราจะส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ นี่นะคะทั้งหมดเลยนะคะ คือที่ไม่ลงคลิปให้เห็นเนาะว่าแพ็คนู่นแพ็คนี่คือคลิปไม่มีปัญหาเนาะ ตอนแรกจะลงแล้วมันมีปัญหามันขัดข้องนิดหนึ่งเลยลงไม่ได้นะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย